วัสดีครับผมวันนี้ก็มาเอาของลงนะครับผมเป็นตู้ช่างหน่วยไทยรินนะครับผมเป็น เอ็น ที เจ็ดสิบ นะครับผม อ่าหม้อเพิ่มไฟก็จะเป็น เอ่อแมนยูนะครับผมอ๋อเป็นแมนยูซะงั้นนะครับสยามนีออนนะครับผมสามสิบแอมป์นะครับผมใครหาอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ใช้สี่คูณสี่ได้สบายเลยนะครับ สี่คูณสี่ได้นะครับผม ก็ มา เอาลงได้ไหมนี่แขนจะหักไหม จับอีกแล้วจับข้างๆจับข้างหลังจับข้างหลัง เออ จับอีกแล้วหนักเลยเอา เอาไปยังเอา นี่วางตรงนี้ ก็จะเป็นตู้หน่วยไทยเรนนะครับผม อ่าเป็น อ่า เอ็น ที เจ็ดสิบ นะครับผม มีด้วยกันทั้งหมด แปดใบนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดอกให้ดูวันหลังนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ นี่จะเป็นแร็กนะครับผมมีฝาปิดนะครับ มีฝาปิด ก็ เดี๋ยววาง power นะครับผม แร็กก็ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม แร็กตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวหันหน้ามานี่ มาเลย ไปเลยไม่วาง power จะมีเอ่อ จะมี power ประกอบนะครับผมเป็นของ รุ่น สามพันหกร้อย นะครับผม รุ่น สามพันหกร้อย ตัวนี้ก็ ขับ สิบแปด ค่าละสอง สามอิ่มๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไว้ดัน สิบแปด นิ้วนะครับผม จำๆเลยนะครับ ตัวนี้แท่นละ อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รุ่น สามพันหกร้อย นะครับผม ตัวนี้จะเป็น เอส เจ็ดร้อย นะครับผม เอส เจ็ดร้อย เดี๋ยวนะ เอส เจ็ดร้อย ตัวนี้ก็สภาพก็ ยังพอโอเคอยู่นะครับผม รุ่นไฟเฉียง นะครับ ตัวนี้ก็ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นไฟเฉียงนะครับผมรุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวรอนะก่อน ยุย นะ ไว้ข้างล่างก่อน เดี๋ยวขอเทิร์นขึ้นเลย วางเลย เปิดเลยมาดู ไม่ถอยก่อนเดี๋ยว นี่มานี่จะได้ง่าย ตู้ เอ็น ที เจ็ดสิบ ก็มีด้วยกันทั้งหมด แปดใบนะครับผม ก็เป็นดอกทรัมป์นะครับผม ดอกทรัมป์แล้วก็ดอกเอ่อ เลย ดอกทรัมป์แล้วก็ดอก พี อาร์ นะครับ เดี๋ยว มาแกะดอกให้ดูนะครับผม ตู้เปล่าก็ ใบละพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผมตู้เปล่าหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ตั้งตัวไม่อัดเลย ไหนวางเลย ตู้ฮอนโหลดนะครับผมตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับไม่มีตะแกรงนะครับผม ฮอนโหลด ตู้เปล่าใบละ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตู้ช่างหนุ่ยบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยว พลิกก่อน อ่ะมาเลย วางเลยแล้วมาเลย เดี๋ยวค่อยพลิก เล็กๆก็หนักอยู่นะครับผม ดูเสียงกลางก็มี สี่ใบนะครับผม เป็นดอก อี สิบสอง สองร้อย เอส นะครับ ก็ดอกไม่เดิมนะครับผม ฮอนโหลดนะครับผม อ่าไม่มีแต่ตะแกรงอย่างเดียวนะครับผมนอกนั้นก็ครบนะครับ ก็ชุดสุดท้ายนะครับผม ปิดท้าย น่าจะได้พักยาวๆนะครับผม ขายของก่อนนะครับผม เดี๋ยวเขาจะ ยิงกันนะครับผมเดี๋ยวไม่มีที่อยู่ <laughs> ปกติชายแดนครับผม ติดชายแดนลำบากครับ ก็สายก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผม สายก็ ประมาณนี้นะครับ มีอะไรกันหลายเบอร์นะครับ ก็ใบสุดท้ายครับผม เล็กๆก็ แต่เสียงดีนะครับผมสู้ช่างหนุ่ย นะครับขนาดแค่ ลึกแค่เจ็ดสิบนะครับผม แต่ข้างๆ เออนั่นแหละ ก็หมดแล้วนะครับผม ตู้ ลูกเสียงกลางสี่ใบนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวถอดดอกให้ชมนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่างชนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ